ความมหัศจรรย์แห่งตัวเลขส่งเสริมดวงชะตานำพาสู่โชคลาภไม่มีที่สิ้นสุด
อยากบอกก่อนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเลขเป็นวันเป็นดาวเป็นอะไรก็ตามมันคือเรื่องของการสมมุติขึ้นมาเพื่อให้แยกแยะได้ทีนี้พอมีดวงดาวขึ้นมาปั๊บเราก็ตั้งชื่อให้เป็นดวงดาวปรากฏว่าไอ้เลขและดวงดาวต่างๆเนี่ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์จริงๆซะด้วย แต่พี่อยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันมีอิทธิพลด้านจิตใจและความคิดมาก มากกว่าที่มันจะมีอิทธิพลในตัวของมันเองด้วยซ้ำ
จากหลักคณิตศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวเลข นำมาสู่หลักโหราศาสตร์ที่ชี้นำและเปลี่ยนดวงชะตาของคน ทุกตัวเลขล้วนมีที่มา ทุกตัวเลขล้วนทำนายทายทักได้ถึงความรุ่งเรือง เพราะรถยนต์คือพาหนะที่ทั้งอำนวยความสะดวกขับขี่เพื่อดำเนินธุรกิจอย่างไม่ติดขัด ดังนั้นเลขทะเบียน จึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น และความอุ่นใจในการเดินทางสู่จุดหมายอย่างราบรื่น ซึ่งนำไปสู่การประมูลตัวเลข เพื่อให้ได้มาซึ่งตัวเลขมหามงคล
หมายเลขหนึ่งเด่นดังราคาแพงหรูหราแล้วก็จะสะดุดตาเมื่อคนพบเห็น หมายเลขสองรถคันนี้มีเสน่ห์ค่ะส่วนใหญ่เวลาที่ปูเห็นมีหมายเลขสองหรือว่าบวกกันแล้วได้หมายเลขสองปูจะถามเลยว่า รถเมียหรือรถแม่ หมายเลขสามมันหมายถึงเงินเล็กๆเงินย่อยๆที่มาบ่อยๆหมายเลขสี่เป็นรถของการค้าขายทำมาหากินใครที่มีเลขสี่หรือว่าตกเลขสี่นะคะขอบอกเลยว่า ลองดูสิรถจะออกไปทำงานตลอดเวลานั่นแปลว่าคุณมีงานทำ หมายเลขห้ารถคันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าออกบ้านตรงเวลามากหรือจะเป็นรถของคนที่ทำงานราชการทำงานการศึกษา
หลังจากที่ได้มาแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเรามีความสบายใจในการขับขี่มากขึ้น
วิถีชีวิตของเราเนี่ยเริ่มเริ่ม พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตครอบครัวหรือเรื่องหน้าที่การงานนะครับ
อย่างตัวผมเองเนี่ยผม ผมได้เลขที่ผมชอบที่ผมต้องการนะนะ เอ่อเพราะฉะนั้นเวลาผมใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาขับรถไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าอะไรก็อาจจะได้จอดรถในที่ใกล้ๆอาจจะได้ได้เป็นบุคคล วี ไอ พี นะก็ทำให้มันสะดวกสบายขึ้น
หมายเลขหกคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะคนรักสวยรักงามควรจะใช้ หมายเลขเจ็ดใช้แล้วรวยแน่นอนเพราะมันเป็นรถของคนที่ทำงานสมบุกสมบัน หมายเลขแปด ซึ่งเป็นรถที่คนจีนชอบมากเพราะหมายเลขแปดมันหมายถึงการเงินเงินก้อนใหญ่ๆโชคฟลุกฟลุกถ้าเป็นฝรั่งก็หมายถึง infinity มาถึงหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเนี่ยติดอันดับเลยใครๆก็อยากที่จะแบบว่าประมูลหมายเลขเก้ามากนะคะ รถคันหมายเลขเก้าเนี่ยขอบอกว่าเป็นรถของคนที่ทำมาหากินคนถือศีล ไม่ว่าจะมีเลขตัวใดอยู่ในทะเบียนรถเราหรือแม้แต่บวกกันแล้วลงท้ายด้วยเลขศูนย์ถ้าใครมีเลขนี้ก็หมายถึงการเอาตัวรอดมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์และเป็นคนที่มีอำนาจบารมีไม่รู้จบ
และนั่นก็คือคำตอบ ที่ทำไม ทุกครั้ง ที่มีการประมูลทะเบียนเลขสวย ถึงมีคนมากมายให้ความสำคัญและไปประมูลกันอย่างคับคั่ง
เลขสวยช่วยเสริม
เลขสวยช่วยเสริม
เลขสวยช่วยเสริมครับ
เลขสวยช่วยเสริม
เลขสวยช่วยเสริม